สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดสองสี่ จุด ลดลงไป สี่จุดห้าหก จุด หรือว่าติดลบไป ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ลดลงมาอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน ล้านบาทเศษ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ โดยเฉพาะใน ช่วงบ่ายเองเนี่ยก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ในแดนลบตลอดทั้งภาคบ่ายเลยนะครับ ซึ่งตลาดเองก็ยังดูค่อนข้างจะไร้ปัจจัยใหม่ๆเข้ามาหนุนนะครับ แล้วก็ยังมีประเด็นกดดันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของความคืบหน้านะครับในการฉีดวัคซีนนะครับ ที่ตอนนี้เองก็ยังเรียกได้ว่าอาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับ เรื่องของการกำหนดนะครับให้ประชาชนนั้นมาฉีดวัคซีนได้ตรงนี้นะครับ ก็เลย ถือว่าเป็นปัจจัยกดดัน อย่างหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในวันนี้นะครับ ที่ก็ยังถือว่ารุนแรงอยู่นะครับ อยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ รายนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากวันก่อนหน้า ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับ ก็มาจากเรื่องของความกังวลนะครับ ในการแพร่ระบาดนะครับของโควิดนะที่ยังถือว่ารุนแรงอยู่นะครับนะครับในเอเชียนะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะแตกต่างกับทางด้านของสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะครับ ที่ สามารถที่จะควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดได้นะครับ แต่ว่าในฝั่งเอเชียตรงนี้นะครับ ทั้ง อินเดียด้วยนะครับ แล้วก็ในจีนเองเนี่ย แล้วก็ทางด้านของญี่ปุ่นนะฮะ ก็ ถือว่ายังค่อนข้างจะระบาดหนักอยู่นะครับ ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็มีการปรับตัวลดลงมานะครับ แล้วก็นักลงทุนเองก็ยังจับตาดูนะครับ เรื่องของการประชุม เรื่องของตัวรายงานนะครับ รายงานการประชุมเฟดนะฮะ ที่จะมีการเปิดเผยกันในวันนี้ โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของกลุ่ม รับเหมาก่อสร้างเหล็ก สื่อและก็บันเทิง ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ธนาคาร เกษตร และก็ปิโตรเคมี โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของ DOHOME นะครับ ขึ้นมาแรงมากนะถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะในตอนช่วงภาคบ่ายนะครับ ก็ เรียกได้ว่าสวนทางกับตลาดเลยนะครับ ที่ แกว่งซึมในแดนลบนะครับ ซึ่ง ทางด้านของแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่สองนะครับของดูโฮมนะครับก็ทางด้านของผู้บริหารเองก็ มีการคาดการณ์กันนะครับว่ายังเติบโตได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของตัว Same Store Sales Growth เองเนี่ยก็ยังเติบโตได้อย่างโดดเด่นนะครับในไตรมาสที่สองตรงนี้นะฮะก็หนุนจากเรื่องของความต้องการนะครับวัสดุก่อสร้างที่ เพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของหุ้นในกลุ่มเหล็กนะวันนี้ก็ กลับมานะครับ ขึ้นแรงกันอีกครั้งหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็น เอส เอ เอ็ม นะครับหรือว่าสามชัยสตีลนะฮะวันนี้ก็ขึ้นมา สิบสองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มิวนะฮะขึ้นมา สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ Tata Steel นะครับ ที เอส ที เอช นะขึ้นมา แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Inox ขึ้นมา สี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากทางด้านของราคาเหล็กนะเมื่อวานนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของ บี ซี เอช นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแนวโน้มไตรมาสที่สองปีหกสี่นี้คาดการณ์ว่าจะ เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ยังมีประเด็นหนุนเรื่องของ การนำเข้าวัคซีน ส่วนหุ้นรับเหมาก่อสร้างนะครับวันนี้ก็มีทางด้านของ สเตคอนนะครับบวกขึ้นมา แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ไอ ที ดี ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสองหุ้นนี้ก็ยังขึ้นแรงต่อเนื่องนะครับก็มาจากงบ ไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ที่ต่างก็พลิกมามีกำไรทั้งคู่นะครับแล้วก็ยังได้แรงหนุนในเรื่องของโครงการประมูลรถไฟทางคู่ด้วยนะครับซึ่งทั้ง สองรายนี้ก็มีการยื่น e-bidding ไปด้วยนะครับส่วนทางด้านของ Unique นะฮะก็ขึ้นมาแรงเช่นกันนะครับ สิบสองจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของหุ้น Genco นะครับวันนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการส่งบริษัทย่อยนะครับเข้าทำ เอ็ม โอ ยู กับทางด้านของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลมหานครนะครับซึ่งก็จะเป็นการโครงการนะครับการปลูกกัญชานะครับเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แล้วก็ทางเชิงพาณิชย์ด้วยนะฮะซึ่งก็เลยเป็นปัจจัยหนุนทำให้ราคาหุ้นวันนี้ขึ้นมาแรง ส่วนทางด้านของหุ้นคัมเวลนะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ คาดการณ์กันนะครับว่า ผลประกอบการนะครับในไตรมาสที่สองปีหกสี่นี้นะครับจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นผลมาจากเรื่องของการทยอยรับรู้แบ็กล็อกนะครับแล้วก็มีการเตรียมเข้ารับงานใหม่ๆนะครับจากทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนั่นเอง ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็มีทางด้านของหุ้นเดินเรือนะครับ พี เอส แอล ติดลบไป สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อาร์ ซี แอล นะครับลงไป สองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปรับลงตามดัชนี บี ดี ไอ นะครับเมื่อวานนี้ที่ มีการปรับตัวลดลงไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของ ที วี โอ ครับวันนี้ราคาหุ้นก็ลงไปนะครับ สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ปรับลงตามทางด้านของ ราคาของกากถั่วเหลืองนะครับเมื่อวานนี้ก็ลงไปประมาณเกือบๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ราคาถั่วเหลืองเมื่อวานนี้ก็ลงไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย ส่วนทางด้านของสิรินะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถูกขายกันลงมานะครับอีกวันหนึ่งนะหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ขึ้นมาแรงมากนะครับจากประเด็น เก็งกำไรนะที่จะไปลงทุนในบริษัทที่จะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับก็คือทางด้านของบริษัท เอ็กซ์ พี จี นั่นเองนะทางด้านของ หุ้นนะครับ เอ็กซ์ พี จี วันนี้ก็เลยขึ้นไปแรงนะส่วนทางกับทางด้านของสิรินะครับที่ วันนี้เนี่ยก็ ปรับตัวลงมาแรงนะครับจากเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมา ทางด้านของหุ้นสบายนะครับสบายเทคโนโลยีนะวันนี้ก็ไม่สบายนะครับลงไป สี่จุด สองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นะครับมีการประกาศให้ หุ้นสบายนั้นนะครับเข้าข่ายมาตรการกำกับการซื้อขาย ระดับที่สามแล้วนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสิบเก้าพฤษภาคมจนถึงวันที่แปดมิถุนายนเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ บี ดับเบิลยู จี นะครับวันนี้ก็ยังลงต่อเนื่องนะครับติดลบไป สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของการที่ กัลฟ์นั้นนะครับมีการปฏิเสธข่าวลือนะครับที่จะเข้าซื้อหุ้น บี ดับเบิลยู จี นะครับก็เลยเป็นปัจจัยกดดันนะครับราคาหุ้นวันนี้ปรับลงต่อเนื่องนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ